สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อปรากฏการณ์ที่เกี่ยวกับแสง หัวข้อที่จะศึกษาวันนี้มีรุ้ง การทรงกลด มิราจ และก็การกระเจิงของแสง แล้วรุ้งเกิดได้อย่างไร เกิดจากสเปกตรัมของแสงหรือการกระจายแสง แสงแดดส่องผ่านอากาศ ตกกระทบหยดน้ำบนชั้นบรรยากาศ ลำแสงที่หักเหสะท้อนเข้าสู่แนวตาเป็นมุม 40-42 องศา ปรากฏเห็นเป็นสีต่างๆ รุ้งคู่รุ้งแฝด รุ้งปฐมภูมิ และรุ้งทุติยภูมิเป็นรุ้งคู่ โดยรุ้งปฐมภูมิเป็นรุ้งตัวล่างอยู่ด้านในมีสีชัดกว่าและสว่างกว่า ส่วนรุ้งปฐมภูมิเป็นรุ้งตัวบนอยู่ด้านนอกมีสีจางกว่า รุ้งแฝดเป็นรุ้งตัวล่างแตกออกเป็นสองสาย โดยที่ปลายแต่ละข้างบรรจบกัน ส่วนโค้งแยกออกจากกันตรงกลางพอดี อาทิตย์ทรงกลดมีกระบวนการเกิดเหมือนรุ้งหรือไม่ เมฆที่ประกอบด้วยผลึกน้ำแข็งรูปทรงหกเหลี่ยม ในชั้นบรรยากาศสูงๆที่มีอุณหภูมิต่ำ สามารถเบนเส้นทางของแสงได้ ผลึกน้ำแข็งรูปหกเหลี่ยมจะทำหน้าที่เสมือนปริซึมที่มีมุม 60 องศา อากาศและน้ำแข็งที่มีค่าดัชนีหักเหไม่เท่ากัน เมื่อแสงเดินทางจากอากาศผ่านเข้าสู่ผลึกน้ำแข็งและผ่านออกไปสู่อากาศอีกครั้ง จะเกิดการหักเหสองครั้ง เมื่อคำนวณจากกฎของสเนลจะพบว่ารังสีของแสงที่กระจายออกจะทำมุมประมาณ 22 องศาจากแนวเดิม ทำให้เกิดวงแสงรอบดวงอาทิตย์ที่มีขนาดมุม 22 องศานั่นเอง โดยแสงสีแดงมีดัชนีหักเหในผลึกน้ำแข็งน้อยกว่า ผู้สังเกตจึงมองเห็นแสงสีแดงอยู่ด้านในและวงสีม่วงอยู่ด้านนอก มิราจคืออะไร มิราจเป็นปรากฏการณ์ซึ่งเกิดจากการหักเหของแสง เนื่องจากอากาศใกล้ๆพื้นกับอากาศที่อยู่สูงกว่ามีอุณหภูมิแตกต่างกันมาก ทำให้เกิดความหนาแน่นอากาศแตกต่างกัน โดยอากาศที่มีอุณหภูมิสูงจะมีความหนาแน่นน้อย อากาศที่มีอุณหภูมิต่ำจะมีความหนาแน่นมากกว่า การหักเหของแสงทำให้เห็นเหมือนมีน้ำอยู่บนถนนในวันที่อากาศร้อนจัด ในวันที่อากาศเหนือพื้นดินมีอุณหภูมิสูง แต่อากาศในระดับสูงขึ้นไปมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่ามาก ทำให้อากาศที่อยู่ใกล้พื้นมีความหนาแน่นของอากาศน้อยกว่า และมีค่าดัชนีหักเหน้อยกว่าอากาศด้านบนที่เย็นกว่า แสงจากท้องฟ้าเกิดการหักเหที่รอยต่อระหว่างของอากาศอย่างต่อเนื่อง โดยรังสีจะเบนออกจากเส้นแนวฉากทีละน้อย จนเกิดการสะท้อนกลับหมดบริเวณใกล้พื้นและแสงจากท้องฟ้าจะเดินทางมาสู่ตาเรา และทำให้เราคิดว่าแสงนั้นมาจากส่วนที่เป็นพื้นถนน ทุกคนเคยสังเกตท้องฟ้าในตอนกลางวันเป็นสีฟ้าแต่ท้องฟ้าในตอนเย็นเป็นสีเหลืองแสดหรือแดง ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการกระเจิงแสง การกระเจิงแสงเกิดได้อย่างไร การกระเจิงของแสงเกิดขึ้นเมื่อแสงจากดวงอาทิตย์ไปกระทบกับโมเลกุลในอากาศในชั้นบรรยากาศ ทำให้กระเจิงออกทุกทิศทุกทาง การที่แสงจะกระเจิงได้มากน้อยนั้นขึ้นอยู่กับความยาวของคลื่นแสง โดยแสงสีม่วงมีความยาวคลื่นสั้น สามารถกระเจิงได้ดี แสงสีน้ำเงินจะกระเจิงได้ดีรองจากแสงสีม่วง และแสงสีแดงจะกระเจิงได้น้อยที่สุด ในเวลากลางวันเมื่อเรามองไปยังส่วนอื่นๆของท้องฟ้าที่ไม่ใช่มองดวงอาทิตย์โดยตรงเราจะเห็นท้องฟ้าเป็นสีน้ำเงินและสีม่วงซึ่งกระเจิงออกมา แต่ประสาทตาของเราจะรับรู้สีน้ำเงินได้ดีกว่าสีม่วง ทำให้เราเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้า การที่เราเห็นดวงอาทิตย์เป็นสีแดงหรือสีแสดมากกว่าเวลาอื่นๆ นั่นเป็นเพราะแสงที่มาเข้าตาเราผ่านชั้นบรรยากาศในระยะที่ไกลกว่า ทำให้แสงสีต่างๆกระเจิงไปเกือบหมดเหลือเพียงส่วนที่เป็นสีแดงที่มีการกระเจิงน้อยที่สุด สรุปสาระสำคัญ รุ้งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากการที่แสงขาวจากดวงอาทิตย์หักเหและสะท้อนภายในหยดน้ำ ซึ่งหยดน้ำทำหน้าที่คล้ายปริซึมในการกระจายแสงออกเป็นสเปกตรัมแสงขาว โดยจะสังเกตเห็นรุ้งได้เมื่อหันหลังให้ดวงอาทิตย์ และรุ้งแบ่งออกเป็นสองชนิดคือ รุ้งปฐมภูมิและรุ้งทุติยภูมิ การทรงกลดเป็นปรากฏการณ์บนท้องฟ้าที่เกิดแถบของแสงสีเป็นวงรอบดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์ เกิดขึ้นจากเมฆที่ประกอบด้วยผลึกน้ำแข็งรูปหกเหลี่ยมในชั้นบรรยากาศสูงที่มีอุณหภูมิต่ำ ซึ่งสามารถเบี่ยงเบนเส้นทางการเดินของแสงให้เกิดการกระจายแสงได้ มิราจเป็นปรากฏการณ์ซึ่งเกิดจากการหักเหของแสงเนื่องจากชั้นของอากาศใกล้พื้นที่แสงเดินทางผ่านเมื่อมีอุณหภูมิต่างกันมาก ทำให้ความหนาแน่นอากาศต่างกัน แสงเกิดการหักเหทีละน้อยจนเกิดการสะท้อนกลับมาหมด ทำให้เห็นภาพท้องฟ้าบริเวณพื้นถนนคล้ายมีน้ำอยู่บนพื้นถนน การกระเจิงของแสงเป็นปรากฏการณ์ที่แสงอาทิตย์ไปกระทบโมเลกุลของอากาศในชั้นบรรยากาศแล้วทำให้แสงแผ่ออกมารอบๆโมเลกุลในอากาศทุกทิศทาง